สวัสดีครับแอดมินโจ้ครับช่อง Gu Like Com วันนี้เราก็จะมารีวิวเลนส์อีกตัวหนึ่งครับที่น่าสนใจมากๆเลยจากทาง Sony นะครับเรียกว่าเป็นหนึ่งในเลนส์ที่คุณควรจะมีนะฮะนั่นคือ สิบหก สามสิบห้า สิบหก สามสิบห้า เนี่ยออกมารุ่นหนึ่งก่อนหน้านี้แล้วนะเป็น G Master นะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่สองนะครับเป็น Mark ทู นะ G Master ทู เป็น เอฟ สองจุดแปด นะครับตัวนี้บอกเลยว่าโหดสุดๆตัวเดียวพกไปได้ทุกที่นะฮะสำหรับใครที่ชอบถ่ายแบบภาพมุมกว้างนะสามสิบห้านี่ก็คือกล้องตัวนี้นะฮะที่เราใช้อยู่เนี่ย กล้องตัวนี้ผมตั้งห่างจากโต๊ะประมาณสักประมาณหกสิบเซนนะครับกล้องตัวนี้ห่างจากโต๊ะจากขอบโต๊ะประมาณหกสิบเซนนะครับโต๊ะผม แปดสิบเซนบวกไปอีกหกสิบนะครับเท่ากับว่าห่างจากตัวผมเนี่ยทั้งหมดเมตรสี่สิบนะตัวนี้ สิบหก สามสิบห้าเนี่ยออกมาเป็นยังไงเนี่ยไปดูกัน มาดูที่ตัวกล่องกันก่อนนะฮะ จี เอ็ม แน่นอนครับกล่องสีดำอยู่แล้วนะครับดำส้มนะฮะ G Master FE สิบหก สามสิบห้า มิล เอฟ สองจุดแปด นะมีหน้าเลนส์ขนาด แปดสิบสอง มิลลิเมตรตรงนี้ก็เป็นฟีเจอร์ต่างๆนะครับ Nano Coating นะครับ เอ็กซ์ เอ Lens นะครับ นู่นนั่นนี่นะฮะยาวเหยียดบอกเลยอ่าเรามาดูด้านในกัน ตรงนี้ยังไม่เคยใช้นะพอดีแกะ ถ่าย เอ เอส เอ็ม อาร์ Unbox ไปนี่ก็จะเป็นครั้งแรกนะที่จะ เอามาใช้แบบจริงจัง เปิดกล่องมาครับก็จะเป็น Sony นะครับ วิธีการลงทะเบียนรับประกัน แล้วก็มีคู่มือต่างภาษาอีก เต็มไปหมดเลยนะครับมีทุกภาษาเลยตัวเลนส์ก็จะมาในกระเป๋าแบบนี้นะฮะอยู่ในกระเป๋า เป็นซิป ดึงมาก็จะเป็นผ้าอยู่ด้านใน แล้วก็มีฮูดแยกไว้นะฮะ มีสายคล้อง ตัวนี้คงไม่ต้องแกะ เอาแค่ตัวเลนส์ก่อน แพคเกจจิ้งนะแต่ละรุ่นมันก็ไม่เหมือนกันนะ แปลก โอเค นี่คือ สิบหก สามสิบห้า นะครับ เอฟ สองจุดแปด ตรงนี้ก็ปรับความคมชัดนะครับส่วนอันนี้ก็ เลื่อนนะครับซูมเข้าซูมออก อยู่วงที่สองปรับค่า F นะครับอยู่วงล่างสุดล็อกค่า F อยู่ตรงนี้นะฮะเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เราเลื่อนลงเราก็สามารถปรับค่า F ได้นะฮะถึง สองจุดแปด เลย อันนี้ก็วงที่สองนะครับเป็นเลื่อนซูมเข้าซูมออกอันที่สาม Manual Focus นะครับปุ่มนี้สองอันตั้งได้นะ เอ เอฟ เอ็ม เอฟ นะครับ Auto Focus Manual Focus อยู่ตรงนี้ เป็นเลนส์ที่มีน้ำหนักค่อนข้างจะเบาเลยนะ นะครับคลิก on off อยู่นี่นะฮะ ก็คือหมุนแล้วมีเสียงกับไม่มีเสียง หน้าเลนส์นะครับก็ขนาด แปดสิบสอง แปดสิบสอง มิลนะครับ ก็ระยะโฟกัสนะครับ น้อยสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสอง เมตรนะครับ ตรงนี้ก็ fe สองจุดแปด สิบหกทับสามสิบห้า gm ii เป็น E mount นะฮะ Serial number อะไรนี่อยู่ด้านนี้นะครับ โอเค มาลองใส่ hood กันดูนะฮะ hood เขาออกมาค่อนข้างที่จะ ดูดีนะฮะ ผมจะใช้เสียบกับกล้องตัวนี้เลยนะครับ ว่า ภาพจะออกมาเป็นอย่างไรนะ ก็ใช้ที่ สามสิบห้า ก่อนแล้วกัน ผมปรับที่ สามสิบห้า นะ สามสิบห้า ก็ซูมเข้ามาสุดเลย นี่คือ สามสิบห้า สองจุดแปด ครับ กล้องไม่ได้ปรับอะไรเลยนะฮะ แสงเสริงอยู่เหมือนเดิมทุกอย่าง เดี๋ยวมาดูระยะ สิบหก ครับ และนี่คือระยะ สิบหก ครับ เป็นไงฮะ เก็บภาพได้กว้างสุดๆเลย เจ๋งสุดๆสำหรับเจ้า จี เอ็ม สิบหก สามสิบห้า นะฮะ เอฟ สองจุดแปด ค่ารูรับแสงนี่อยู่เหมือนเดิมทุกอย่างทุกประการไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะฮะ เพื่อนๆพอนึกออกแล้วใช่ไหมครับว่าเราเอาไปถ่ายอะไรได้บ้าง ระยะตรงนี้จากผมถึงหน้าเลนส์เนี่ยแค่ หนึ่งจุดสี่ เมตรเท่านั้นเอง แต่สามารถเก็บภาพห้องที่กว้าง สาม เมตรกว่าได้ สบายๆเลยนะฮะ นี้ปรับกลับมาที่เลนส์ สามสิบห้า นะครับ เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะ แต่ผมปรับรูรับแสงที่ สองจุดศูนย์ เพื่อที่จะ ไม่เบลอหลังจนเกินไปนะ เป็นไงฮะเพื่อนๆกับ สิบหก สามสิบห้า เอฟ สองจุดแปด gm ii นะครับ เป็นอีกหนึ่งเลนส์คุณภาพที่เพื่อนๆควรจะมีเลนส์สำหรับคนที่ เน้นสาย production นะครับผม ตัวนี้นะฮะราคาเปิดตัวมาค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะ แต่ถ้าเพื่อนๆ รอเวลารอโอกาสนะครับ รอ ซื้อจากทางออนไลน์ หาโค้งหาโค้ดอะไรมาใช้นะ ทั้ง Shopee ทั้ง Lazada รอจังหวะก็ลดไปได้เยอะพอสมควรเลย หรือจะรอไปงานกล้องก็ได้ฮะ ลดทีเป็นหมื่นนะสำหรับตัวนี้นะครับ สิบหก สามสิบห้า gm ii นะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะฮะ ถ้าใครอยากได้ ก็ไปกดหัวใจทิ้งไว้ก่อนนะ แล้วก็รอจังหวะที่เขาลดแล้วค่อยไปตำกันนะครับ ผ่อนได้ด้วย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม Gu Like Com นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ